เฮ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม
อะไร
มีแผนเหรอ มีแผนเหรอ
อะไร
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม Lucky Number กัน โดยคอนเซปต์ของเกมคือเราจะเรียงจากเลขน้อยไปมากแถวบนไปล่าง และซ้ายไปขวา แต่เกมนี้เนี่ยไม่ง่ายๆเหมือนที่พวกเราคิดนะอีกแกล้งเพื่อนตัดคะแนนเพื่อนด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ใบ clover ในเกมนี้จะมีตัวเลขตั้งแต่1ถึง20 มีทั้งหมด 4 สี อันนี้จะตามจำนวนผู้เล่นนะคะ แต่เราจะไม่ได้เป็นเจ้าของ clover นั้นๆนะ ยกตัวอย่างสมมติถ้าเราเล่นในเกม 2 คน เราก็จะใช้แค่ 2 สีเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็จะคว่ำหมดเลย ก็แปลว่าตัวเลขที่เราจะมีอยู่ในเกมเนี่ย ก็คือจะมีตัว1เลข1 2 เลข เลข2 2 เลข คือมีอย่างละ 2 สี มีอย่างละ 2 ตัวเท่านั้น อันนี้ก็จะเป็น clover ตรงใบตรงกลางของเรา ผู้เล่นแต่ละคนค่ะจะมีกระดานตัวนี้คนละ 1 อัน เริ่มเกมเนี่ยเราจะจั่วคนละ 4 ชิ้น แล้วคอนเซปต์ในเกมนี้ก็คือเราเนี่ยจะต้องวางตัวเลขเนี่ยจากน้อยไปมากบนลงล่างแล้วก็ซ้ายไปขวาใครทำได้สำเร็จก่อนคนนั้นชนะ ซึ่งสมมติเริ่มเกมเนี่ยหญิงจั่วมาได้แบบนี้หญิงอาจจะวาง 4 ตรงนี้ 8 17 18 อันนี้อาจจะเป็นอันเริ่มต้นของหญิง ในขณะที่เพื่อนอีกคนนึงเขาก็จะจั่ว 4 อันเหมือนกัน วิธีการเล่นค่ะ เราจะสลับกันจั่วทีละคน สมมติคนนี้เล่นก่อนปุ๊บ เราก็จะต้องวางอย่างที่บอกเรียงจากน้อยไปมาก เพราะฉะนั้นหญิงจะวาง 6 ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่า 8 ตรงนี้ต้องเรียงเลขที่มากกว่า เพราะฉะนั้นหญิงก็อาจจะวางตรงนี้ วางเสร็จปุ๊บผ่านตาคนถัดไปนะคะ คนถัดไปก็จะจั่วขึ้นมา 11ซึ่งอย่างเงี้ยจะโชคร้ายมากเพราะว่าวางไม่ได้เลยวางตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะว่า 11 ห้ามต่อกันใช่ไหมตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงอื่น ตรงไม่วางตรงไหนไม่ได้เลย วางตรงนี้ได้แต่วางไปตรงนี้ก็ตายอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจั่วค่ะ เกิดวางไม่ได้แบบเนี้ยเราสามารถเลือกที่จะทิ้งได้ถ้าทิ้งแปลว่าอะไรแปลว่าอย่างเงี้ยพอกลับมาที่ตาหญิงใช่ไหมแทนที่หญิงจะจั่วหญิงสามารถจั่วตัวนี้ก็ได้11 ก็ดีเหมือนกันอาจจะลงแล้วผ่านตาคนนี้ล่ะปุ๊บเบอร์ 3ตอนนี้เลขสูงน้อยสุดของเราคือเลข 8 ถ้าเราไม่อยากวางเราสามารถวางทับตัวที่เรามีอยู่แล้วได้ปึ้ง วางทับแบบนี้นะคะ อย่างเงี้ยแปลว่าเลข 8 ก็จะกลับมาตรงกลาง เกมอ่ะเราจะสลับกันเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยจนกระทั่งใครก็ตาม ได้วางครบ 16 ช่องก่อนคนนั้นชนะ เกมจริงๆเล่นไม่ยากเลย อย่างที่บอกเรียงจากน้อยไปมากซ้ายไปขวา แต่มันมีเรื่องของความเป็นไปได้ในการที่บางครั้งอ่ะเราจะจั่วเพิ่มขึ้นมา เช่นบางทีหญิงจั่วขึ้นมา 1 หญิงอาจจะไม่เอาก็ได้เพราะว่าไม่จำเป็นถูกไหมคะ แต่บางครั้งอ่ะเกิดสมมติช่องเนี้ยเราวางไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่นนะหญิงขอยืมตัวเนี้ย6เกิดอย่างเงี้ยหญิงวางไปก่อน แต่ว่าถ้าหญิงจั่วมา1อ่ะจริงๆหญิงก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แต่ตรงเนี้ยจะวางยากมากเลยเพราะต้องการเลข5เลขเดียว เพราะนั้นบางครั้งอ่ะเราอาจจะต้องการเลข1ค่ะ เพื่อจะเปลี่ยนตรงนี้ออก ทำไปทำไมทำเพื่อให้ตรงเนี้ยความเป็นไปได้ในการที่จะเติมช่องนี้ให้เต็มมันมากขึ้น อันนี้คือความสนุกของเกมเพราะฉะนั้นสุดท้ายใครได้เต็ม16ช่องก่อนคนนั้นชนะ เริ่มเลยใครจะเริ่มก่อน
หนู
อ่ะโอเคเริ่มก่อน
อันนี้9เหรอ ไว้นี่ละกัน
มีจั่วได้19เอาไปแทนก่อนอ่ะ
16เหรอ
เอาไหม เอาอยู่แล้วนี่มี15จั่วได้ 12 12มีไว้ตรงนี้
5 Good choice 8
อุ้ย8ได้9อ๋อ10เอ้ย11 11
โอ้ โชคดีอ่ะ
เอ้ยเขาเรียกว่าจั่วเทพ
ไม่เสมอไป
<laughs> แต่ตรงนี้อิงต้องเปลี่ยนอยู่แล้วอิงดู14 15อิงจะวางได้ไง
เออใช่ อ่ะเอาไหม
14
อย่าเอาเลยมันไกล19
น้องอิงอยากเก็บ14ไว้เองอะดิ
นะขอเธอ
เออ <laughs> จริงๆอยากจะแกล้งอิงแต่ว่าถ้าเอาไปแบบนี้ว่ามีลำบากอุ้ยเปิดมาแล้ว
โอ้ย เปิดไปเลย
ไม่เป็นไรงั้นเอามีเอา20
อ่ะขอบคุณค่ะ
อิงเอา14ไม่เป็นไรวินวินมีเอา19 มา
วินวิน
ไปอิง
14อู้ มาแล้วมาอีกจริงๆก็ดีนะ
ปึ๊บเปิด 5มีวางหนึ่ง
ไม่ได้มีปัญหา แน่6เหรอ ไม่มีปัญหา
อุ้ยทำไมวางไกลยังอ่ะ6 เหรอ
66 ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่วางแถวนี้6ตรงนี้ก็ยังได้
ไม่เอา
เหรอ
ไม่อ่ะ
ไม่รู้ก็แล้วแต่
เฮ้ยยิ้มยิ้มยิ้มมีแผนเหรอมีแผนเหรอ16
อะไร อะไร อะไร
16 17 18ดวงมหาเทพเหมือนกันนะ
อุ้ย 7 7นี้ยังมีที่ลงอยู่ที่หนึ่งอุ้ยเลขน้อยมีจะยากแล้วอ่ะ
ใคร
อ่ะไปอีก
4 4 4เฮ้ยมันเหลือเลย
8 อุ้ย
อุ้ยอย่า
วันนี้มีแต่คนพกดวงวันนี้นา
ไวไม่ได้
ดวงดีฝีมือได้อะไรเบอร์4อะคะเปลี่ยนไหมคะ
อ่ะ เปลี่ยนยังไงอ่ะ
ก็แล้วแต่
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เดี๋ยวมีคนได้ผลประโยชน์เนี่ยเดี๋ยวมีคนได้ผลประโยชน์
4 ไม่เอา 4มามีก็ไม่ได้มามีเอา15เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะวางตรงนี้ดิ
น้องแต่
แต่ถ้าลง15ตรงนี้ตรงนี้จะเหลือ16 17 18 19
น้องแต่มช่วย
ไม่ช่วย16อยู่กับอิงแล้ว2ตัว17อยู่แล้ว2ตัว ยากอ่ะวางเป็นนี่แหละ เพราะมันมีเลขละ2ตัวไง
น้อยติด
5ใช่ไหมเนี่ยเลขน้อยๆเราจะหมดแล้วเราจะไม่มีใครวางที่แบบ2เงี้ยไม่ออกมาเลย3เงี้ยไม่ออกมาเลย
สงสารถึงจะ
19 โอ้ย
ออกมาแต่เราก็ไม่อยากได้
19ไม่เป็นไรมีเพิ่มโอกาสตัวเองมีเพิ่มลง19ตรงนี้
ขอ15นะ
โอ้ย ตรงนี้ทิ้ง20ให้อิงดีกว่า
เอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้
อิงเอางั้นเหรออุ้ยของอิงกว้างมากเลยอะตรงนี้คือ7ถึง14ตรงนู้น10ถึง16โหอิงกว้างมาก10ไม่ลงที่นี่
เอาอันนี้เอาอันนี้20
20ไม่มีใครอยากได้
ดวงแกล้งกันละ
3
3ไม่มีใครอยากได้
ไม่มีใครอยากได้แต่ไม่เป็นไรมีลงเผื่อไว้ก่อนมีอิงอยากได้9ป่ะอุ้ย มีลง9อิงไม่ได้เพราะถ้ามีเปลี่ยน9ให้อิงอิงลงได้เลยไม่เป็นไรงั้นมีทิ้ง3นั่นแหละ
2 6
6มีก็ไม่ได้
6มาวางนี้เลย6มาวางนี้เลยครบเซต
เป็นไร ไม่เป็นไร
ครบเซตมาวางด้วยกัน
เอาไม่เอาแต่อิงจ้ะ
18เหรอ
เอ้ย18อิงไม่เอาอีกวางนะ
ฮะไหนอะ
วางดิมีได้29
ก็มองไม่ได้อะมือ
อิงเปลี่ยนได้หรือเปล่าอิงเปลี่ยนไม่ได้แล้วเพราะ18อิงสูงเยอะสุด หมามียิ้มเลยหมามียิ้มเลย
หนูวางตรงไหนดีอะ
อ่ะก็ลองดู12ตรงนี้อิงก็วางได้ตรงนี้ก็วางได้ตรงไหนความเป็นไปได้เยอะกว่าตรงนี้6ถึง15นับไปสิเป็นไปได้อะไรบ้าง7 8 9 10 11 12 13 14 เป็นไปได้8เลขตรงนู้นอะไร10
8 9 10 11 12 13 14
11 12 13 14 15เป็นได้6เลข
12 13 14 6อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้กว้างกว่า
โอเคไว้ตรงนี้ อย่าสับขาหลอกกันนะ
13ชนะแล้วจ้า
นิดเดียวเองขอหาบ๊วย
อ่ะลองหาดูเจอป่ะ
7
ไม่ทัน